ชิมจ้าชิมชิมจ้า โอเคเออ อะไรที่อยู่ตรงหน้าชิมให้หมด <laughs> อู้เสียงดังมากตรงนี้ วันนี้นะคะ ลุงพาแม่บ้านมาทานอาหารนอกบ้านค่ะ นี่ อันนี้ราเมงของแม่บ้านค่ะ อันนี้เกี๊ยวเกี๊ยวซ่าจ้า เดี๋ยวของลุงยังไม่มารอแป๊บหนึ่ง ชิมเลยจ้า อ่าอย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะเธอ จิ้มเลยจิ้มเลย อะ โอ้โห อื้อหือกรอบน่าดูเลย เสียงดังมาก อันนี้น่ากินเชียว เดี๋ยวของลุงนานแล้วยังไม่มาเลย รอต่อไปจ้า <laughs> ชิมเลยจ้า เออ <laughs> แหม เน้นเนื้อเชียวนะ ลุงมีหน้าที่ชิมก็ชิมค่ะ ชิมชิมไปเลย ชิมทุกอย่างที่ขวางหน้าไปเลยจ้า โอเค ของลุงมาแล้วจ้า โอ้ยทุกคนน่ากินมาก จ้า เขย่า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 โอ้ยน่ากินมาก โอ้โห เล่นสองชิ้นเลยเหรอ น่ากินเนอะ ขอดูหน่อย <laughs> ชิ้นหนึ่งนะ เนื้อนิ่มมาก จูซี่จังเลย อื้อหือ อร่อยอ่ะ ของลุงอร่อยอ่ะ อืม อ้าม แซ่บ อันนี้คือเศษซากความเสียหาย แต่แล้ว หมดจ้า อันนี้ก็หมดอื้อหือเชื่อแหละว่าหิว หิวทั้งคู่ Happy now? เออโอ้อิ่ม <laughs> ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะเธอ <laughs> อื้อหือ